ผู้ร่วมสัมมนาทุกท่านนะครับ ก็เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ ผมก็จะเสนอถึงผลพวงแห่งสงครามยาเสพติดที่เราทำกันมานะครับ ก่อนอื่นนะฮะ ผมขอนำเสนอ คำกล่าวของอัยการสูงสุดของ สหรัฐอเมริกาอีริกโฮเดอร์เนี่ยนะฮะเขากล่าวไว้เมื่อ ยังไม่ถึง2ปีนะครับ เป็นการยอมรับเลยนะฮะว่า อเมริกาก็ผิดพลาดนะเราเดินตามอเมริกามาตั้งแต่ประธานาธิบดีนิกสันประกาศสงครามกับยาเสพติด คบไม่ได้ผู้ค้าผู้เสพผู้จำหน่ายอะไร ไม่เอาไว้นะฮะแล้วเราก็เดินตามกฎหมายก็แก้ตามให้แข็งแกร่งเหมือนอเมริกา ทุกวันนี้อเมริกานะฮะระดับนำเขาก็ยอมรับแล้วว่าเขาผิดพลาดแต่ว่าระดับในสังคมของเขาเองก็ยังคงมีปัญหาเหมือนเรานะฮะ ดาราคนหนึ่งไปพูดในเวทีของฮอลลีวูดเกี่ยวกับเรื่อง ผู้ต้องขังเขา มากมายเกินไปแล้วเนี่ยเหมือนกับไม่มีคนตอบรับเท่าที่ควรนะครับ ท่านกล่าวไว้ว่าไงนะฮะอัยการสูงสุดถึงเวลาแล้วที่ต้องกลับมาทบทวนกันใหม่เกี่ยวกับระบบของประเทศนี้ในการนำคนจำนวนมากไปจำคุก สหรัฐอเมริกาในปัจจุบันมีอัตราการคุมขังสูงที่สุดกว่าประเทศอื่นใดในโลกและงบประมาณทั่วประเทศเฉพาะปี 2010 สูงถึง 80 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ทอนไปเป็นเงินบาทก็จะได้ประมาณ 2.4 ล้าน ล้านบาทนะครับสร้างความแตกแยกให้ครอบครัวแพงเกินไปสำหรับคนเสียภาษีและอาจจะไม่ได้ตอบสนองต่อเป้าหมายในการลดการกระทำผิดซ้ำของผู้กระทำผิดที่กลับเข้าสู่ชุมชนอีกครั้ง ประโยคสำคัญที่ผมเห็นว่าสำคัญมากนะฮะแล้วก็ควร มาสำเนียกกับประเทศเราก็คือว่าแน่นอนว่าเรายังคงต้องเอาจริงเอาจังกับอาชญากรรม ฝ่ายต่อต้านมักจะบอกว่า เอ้ยไอ้คนพวกอย่างเราเนี่ยพูดเนี่ยมันโลกสวยไม่ดูของจริงเด้ไม่เจอของจริงมันจะไม่รู้หรอก เขาบอกอย่างนี้นะฮะอัยการสูงสุดบอกว่าเอาจริงเอาจังกับอาชญากรเราก็ยังเอาจริงนะฮะผู้ผลิตผู้จำหน่ายรายใหญ่ๆแต่ขณะเดียวกันเราต้องจัดการอาชญากรรมเหล่านั้นอย่างฉลาดด้วย นะฉลาดหรือไม่ฉลาดที่ผ่านมาเดี๋ยวมีข้อตัดสินอยู่นะ สงครามทำให้อะไรนะฮะทำให้ในไทยทำให้กฎหมายวิปริตนะ คือทำยาขยันนะฮะให้เป็นยาบ้าและให้มีความร้ายแรงเท่าเฮโรอีนเมื่อก่อนนะฮะ ตราเวลคัมนะฮะยาม้านะฮะเขาขายกันโดยตามร้านขายยานะฮะแล้วก็พวกนักศึกษาแพทย์ มันเริ่มต้นจากทหารที่น่าจะเป็นทหารเยอรมันหรือทหารอเมริกาเนี่ยนะใช้ยาเสพติดเพื่อที่จะให้ ประสิทธิภาพในการ รบดีแล้วก็กลับมาก็ไม่ได้ติดอะไรของเราก็ให้พวกยาบ้าเนี่ยนะฮะสมัยก่อนเป็นยาม้าแล้วก็ขายได้นะฮะ ย้อนไปถึงสมัยรัชกาลที่5เนี่ยฝิ่นนี่ขายโดยเสรีด้วยนะฮะแล้วก็ค่อยมามีโทษทีหลังนะฮะแต่ว่ายาบ้าเนี่ยเพิ่งมาเอาจริงเอาจังกันตอนหลัง เสร็จแล้วก็เป็นยังไงนะฮะ ให้มีอัตราโทษนะฮะประหารชีวิตแล้วก็จำคุกตลอดชีวิตไปเต็มไปหมดในแทบทุกมาตรามาตรา 65 เรื่อง ผลิตเรื่องนำเข้า เรื่อง มีจำหน่ายนะฮะ จำหน่าย โทษนะฮะสูงถึงประหารชีวิตนะฮะ แล้วแค่นั้นยังไม่พอนะฮะ ไอ้นำเข้า ฝ่ายปฏิบัติเนี่ยก็ไม่ไว้ใจศาลกำหนดให้โทษขั้น กำหนดโทษขั้นต่ำไว้สูงในทุกกรณีคือนอกจากโทษสูงเนี่ยถึงประหารชีวิตจำคุกตลอดชีวิตมากมายเต็มไปหมดนะฮะยังโทษขั้นต่ำก็บอกว่าศาลเนี่ยไว้ใจไม่ได้ ต้องกำหนดโทษ เพดานต่ำสุดไว้เลยนะฮะ โดยไม่ยอมให้ศาลกำหนดโทษได้หลากหลาย ไปดูคนชายขอบไม่ได้นะไอ้ 1.5 เม็ดเนี่ยนะฮะ บอกว่ากฎหมายเนี่ยเจตนารมณ์บังคับศาลเลยว่าไปอย่างนั้นไม่ได้ถ้า คือในแง่ของศาลเอง มันก็จะมีสองฝ่ายนะฮะฝ่ายหนึ่งก็บอกว่าเอ้ยมันต้องกบฏต่อกฎหมาย ไอ้เฮงซวยอย่างเงี้ยนะฮะอีกฝ่ายหนึ่งก็บอกว่าเอ้ยไม่ได้กฎหมายเขียนมาอย่างนั้นก็ต้องแล้วก็ยังเป็นการเถียงกันอยู่ อีกอย่างหนึ่งที่กฎหมายวิปริตคือตั้งนิยามแบบเบี่ยงแหทำให้ผู้เสพกลายเป็นอาชญากรตัวร้ายจากผู้เสพกลายเป็นผู้ผลิตหรือเป็นผู้ค้าหรือผู้นำเข้ายาเสพติดร้ายแรงผมยกตัวอย่างฮะนำเข้าที่อาจารย์ว่าเนี่ยก็คือนิยามของเขาบอกว่านำเข้าคืออะไรรู้ไหมฮะ นำเข้าคือการนำเข้ามันจะนิยามไปทำไมอะนำเข้าคือการนำเข้าคือเขาบอกว่าถ้าเจตนารู้อยู่ว่ามียาเสพติดแล้วถือเข้ามานี้ก็เป็นการนำเข้าคือประหารชีวิตหรือจำคุกตลอดชีวิตโดยไม่ต้องดูว่าจุดประสงค์แล้วว่านำเข้ามาเพื่อเสพหรือนำเข้าอะไรซึ่ง ผมเนี่ยพร้อมที่จะกบฏต่อกฎหมายพูดง่ายกฎหมายเฮงซวยตัวนี้นะฮะก็แต่ว่าในแง่มุมของแต่ละคนมันก็ยังมีความเห็นแตกต่างกันอยู่นะฮะ แต่ถ้ามาถึงผมนี่ ไม่รอดแน่นำเข้าผมจะบอกว่าเป็นไว้มีไว้ในครอบครองเพื่อเสพเองนะครับ ตั้งนิยามแบบเวียงแหยังไงอีกนะฮะ การผลิตซึ่งมีโทษถึงประหารชีวิตจำคุกตลอดชีวิตรวมถึงแบ่งใส่หลอดกาแฟเพื่อง่ายต่อการเสพนี่ก็เป็นการผลิตแล้วนะฮะ จำหน่ายหมายถึงอะไรนะแจกให้เพื่อนแบ่งให้พี่น้องนี่เป็นการจำหน่ายแล้วผมเพิ่งไปที่เรือนจำภูเก็ตมานะฮะก็ไปสัมภาษณ์นักโทษนะฮะ คนนี้อายุ51นะฮะ แต่ว่าหน้าแก่กว่าผมนะฮะก็คือผมก็อยู่ใกล้ๆกันนะฮะ ก็ปรากฏว่า เขา15 เม็ดเนี่ยเขาซื้อมา150แล้วก็บอกว่าไหนๆซื้อมาเพื่อเสพประจำอยู่แล้วนะฮะเขา ก็ไหนๆเพื่อนมาขอแบ่งก็แบ่งขายไปแต่ขายไปก็คือ300นะฮะกำไรมา150ก็ เต็มๆนะฮะโดนไป2 ปีลดกึ่งแล้วนะฮะ2 ปี 4 เดือน ตอนที่ผมไปสัมภาษณ์เนี่ยถูกจำคุกมาแล้ว 7 เดือน สภาพนี้ก็คือชาวบ้านที่มันซื่อๆนะฮะแล้วเขาก็ไม่รู้หรอกครับว่าอย่างเงี้ยเข้าข่ายของกฎหมายที่มันเหวี่ยงแหเอามาหมดนะฮะตอนร่างกฎหมายในปี 22 คนร่างก็คงไม่ได้คิดหรอกว่ามันจะมีกรณีตัวเล็กตัวน้อยที่จะติดร่างแหเต็มไปหมดนะฮะไปคิดถึงแต่เรื่องตัวใหญ่ๆนะครับ แต่ว่าการแก้กฎหมายเนี่ยพอกฎหมายไม่ดีการแก้กฎหมายกลับช้ามากนะครับ ทีนี้ กฎหมายวิปริตแล้วนะฮะ สงครามยาบ้าทำไมอีกฮะสร้างราคายาบ้าสูงเกินจริงถึง 20,000% ฮะ ต้นทุนของพวกว้าแดงยี่เซซึ่งอยู่ทางเหนือของเราเนี่ยมัน25 บาทเนี่ย มันมีสินค้าอะไร25 สตางค์มันมีสินค้าอะไรได้บ้างนะครับสามารถ25 สตางค์หมายถึงว่า50 สตางค์ถ้าคุณ ต้นทุน25 50 สตางค์คุณก็กำไร 100% แล้วใช่ไหมพอมาถึง200 บาทถึง350 บาทที่ปลายทางนั่นเท่ากับคุณ เปอร์เซ็นต์มันเพิ่มไป 20,000 ถึง 30,000% ฮะ นะกำไรหลายร้อยเท่าในแต่ละช่วงจูงใจให้เกิดการขนส่งผู้ค้าปลีกแห่เข้ามาในวงการ ข่าวอาทิตย์ที่แล้วนักกีฬาคนพิการเนี่ยวีลแชร์พอหมดหน้าที่จะแข่งกีฬาแล้วไม่มีเงินแต่ว่ามีค่าใช้จ่ายเต็มไปหมดเอาวะเสี่ยงสักทีเสร็จแล้วไงก็ถูกจับ เนี่ยลักษณะอย่างนี้ในสังคมไทยมีเยอะมากเลยนะครับก็คือว่า ชีวิตนี้ลองสักทีนะคือพูดง่ายๆถ้าขนล้านเม็ด นะ กำไรเม็ดละ10 บาทนะเขาให้ส่วนเม็ดละ10 บาทนี้ก็คืออยู่ได้ทั้งชาตินะฮะถ้าสมมุติว่า10 เม็ด กำไรเม็ดละ ขาย300เม็ดกำไรเม็ดละสัก100 10 เม็ดก็1,000แล้วเขาอยู่ได้นะค่าแรงขั้นต่ำ300นะฮะเพราะฉะนั้นคนในสังคมเราที่ชอบคิดว่าหาอะไรได้มาง่ายๆเรื่องหวย เรื่อง การบนบานศาลกล่าวเรื่องอะไรต่อมีอะไรเนี่ยเต็มไปหมดนี่นะเพราะฉะนั้นคนที่มีความคิดว่าจะได้เงินมาง่ายๆมันเต็มไปหมดพอเต็มไปหมดปัจจัยต่างๆมันก็เอื้อมันเอื้อก็เพราะฉะนั้นทุกหย่อมหญ้าก็กลายเป็นผู้ ค้าปลีกผู้ขนรายย่อยเต็มไปหมดนะฮะเพราะช่วงจาก .25 บาทไปจนถึง200ถึง350 บาทเนี่ยมันแต่ละช่วงมันกำไรดีจริงๆนะครับ สงครามจูงใจให้ผลิตขึ้นอย่างไม่มีข้อจำกัดโรงงานผลิตของยี่เซว้าแดงนอกประเทศเรามีประมาณ20 กว่าแห่งนะมันง่ายมากๆในเอาสารตั้งต้นมาแล้วมีเครื่องจักรสักไม่กี่เครื่องนะสมัยก่อนผลิตกันทาง ตามสูตรทางที่ส่งมาทางอินเทอร์เน็ตเนี่ย สามารถผลิตได้นะครับเพราะฉะนั้น เขาผลิตขึ้นมาสัก 200-300 ล้านเม็ดหรือ1,000 ล้านเม็ดเนี่ยเขาอยู่ได้สร้างกองกำลังเขาได้นะฮะอยู่กันได้เพราะฉะนั้นกำลังการผลิตจึงไม่จำกัดผมว่าไอ้ที่บอกว่าจับได้ 20% หลุดมา 80% ในโลกความเป็นจริงอาจจะไม่ใช่เท่านั้นนะฮะจับได้อาจจะ 1-2% เองนะฮะ เพียงแต่ว่ากำลังการผลิตเขาอาจจะต้องรอนิดนึงว่า ว่ามันไอคนต้องการเนี่ยมันมีพร้อมหรือยังนะแล้วก็ใช้ความก้าวหน้าในการขนส่งช่วยนะฮะสร้างรายได้ให้ชนกลุ่มน้อยแต่ละกลุ่มแต่ประชาชนในแถบนั้นสังเกตนะฮะไม่ติดนะฮะ ส่วนใหญ่ไม่ติดเหมือนบ้านเรานะฮะ นั่นเป็นเพราะอะไรนะฮะปรากฏว่าชนกลุ่มน้อยหลายๆอย่างเช่นไทยใหญ่เนี่ย ซึ่งผมไม่แน่ใจว่ารวมกลุ่มไทยใหญ่ด้วยเปล่านะฮะแต่ว่ากลุ่มไทยใหญ่เนี่ยในแง่หลัก ศาสนาในพุทธศาสนาเขาแน่นกว่าเรานะครับ สงครามทำให้เจ้าหน้าที่ในกระบวนการยุติธรรมมีงานเต็มมือในทุกระดับมีปวส.มีตำรวจปราบปรามยาเสพติดแล้วก็มี DSI ปราบปรามยาเสพติดอีก คดีอาญาเกี่ยวกับยาเสพติดในชั้นตำรวจอัยการศาลมีปริมาณมากกว่าคดีอื่นคุมประพฤติมีงานอันเนื่องมาจากพรบฟื้นฟูขึ้นมากจนทำไม่ไหวราชทัณฑ์เจ้าหน้าที่ไม่พอกับนักโทษที่ล้นคุก งานสืบเสาะพินิจส่วนใหญ่จะเกี่ยวกับคดียาเสพติดเพราะคดียาเสพติดเป็นส่วนใหญ่ของคดีอาญาผมไม่ลงรายละเอียดนะแต่ในรายละเอียดในสไลด์เนี้ยนะก็จะเห็นว่าเป็นแสนๆนะคดีที่คุมประพฤติต้องทำในแต่ละปีและเจ้าหน้าที่มีเท่าไหร่ ตัวเลขผู้เข้ารับบัตรฟื้นฟูเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะฮะ ก็ เป็นหลักหมื่นหลักแสนเหมือนกันนะฮะหลักแสนเหมือนกันนะฮะ80%ใช้ย้าบ้าอาชีพคือรับจ้าง45%นะ อาชีพเกษตร14.6%นะสังเกตนะรับจ้าง 45.8 เกษตร14.6% ผู้ว่างงาน 17.1 นะนับตั้งแต่ปี 17 เป็นต้นมาแนวโน้มเพิ่มขึ้นเรื่อยมากที่สุดในปี 55 เนี่ย 330,000 กว่ารายที่บำบัดฟื้นฟูนะครับ สงครามทำให้รัฐต้องทุ่มเทงบประมาณไปกับการปราบปรามบังคับโทษนะฮะท่านรัฐมนตรีก็บอกแล้วนะฮะก็ ผมให้ดูนิดนึง คิดเฉพาะกระทรวงยุติธรรมปีนี้กระทรวงยุติธรรมได้งบประมาณ 22,000 ล้านแต่เป็นของราชทัณฑ์เสีย 12,000 ล้านแล้วนะฮะเหลือที่เหลืออีก 10,000 ล้านเนี่ยก็แบ่งให้ อีก จำนวนมากนะฮะที่จะต้องใช้ แล้วก็หากรวมตำรวจอัยการศาลที่ต้องเสียงบประมาณในคดีเกี่ยวกับยาเสพติดนับได้ว่าเป็นงบประมาณหลายหมื่นล้านต่อปีนะครับ สงครามทำให้มีการล่อซื้อทุกหย่อมหญ้ามีการทุจริตประพฤติมิชอบไม่มากมายนะตำรวจชั้นผู้น้อยที่มีปัญหาในตัวเองอยู่แล้วมีอำนาจจับกุมและก็ล่อซื้อนะฮะจึงเกิดการจับกุมล่อซื้อที่ทำมิชอบขึ้นมากมาย ผมไม่ได้พูดเองนะฮะข้อมูลที่ประจักษ์กรณียัดยาเช่นคดีผู้กองนัดนะยังติดคุกอยู่นะฮะตำรวจนายตำรวจที่ชัยปราการนะฮะคดีฆ่าไถ่คนลาวเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะฮะไปบอกว่าเขามีย้าบ้านะแล้วก็เรียกค่าไถ่นะฮะ อันนี้คือตัวอย่างที่เห็นง่ายๆชัดเจนที่ยังไม่เห็นอีกมากมายมหาศาล ทุจริตถึงขั้นที่มีคดีตำรวจจับตำรวจมากมายหลายคดีในศาลฎีกาศาลตัดสินลงโทษไปแล้วนะฮะผ่านตาผมก็หลายเรื่องนะครับ นะฮะตัววัดความสำเร็จของฝ่ายปราบปรามคือปริมาณการจับไม่ใช่คุณภาพนโยบายรัฐบาลยิ่งลักษณ์คือจับผู้เสพส่งบำบัดให้ได้ ตามเป้าปริมาณที่ตั้งไว้ แล้วมันเป็นยังไงฮะ คนก็ อยู่ในบำบัดเต็มไปหมดนะฮะ เจ้าหน้าที่คุมประพฤติก็ไม่มีเวลาไปทำอย่างอื่น สงครามทำให้ศาลถูกกฎหมายบังคับให้ลงโทษไม่ได้สัดส่วน นะกรณีที่อาจารย์ว่า 1.5 เม็ดนั้นก็ตัวอย่างฮะหรือว่าตัวอย่างที่แบ่งยาบ้าให้เพื่อน1เม็ดเหลือไว้1เม็ดนะฮะแล้วตำรวจมาจับอีกหลายวันต่อมาเนี่ยอันนี้ถูกจำคุกได้8ปีนะฮะเพราะโทษขั้นต่ำอย่างละ4ปี4ปีนะฮะ อันนี้คือกฎหมายต้องการให้อย่างนี้จริงๆเพราะฉะนั้นเวลาศาลจะตัดสินก็มีศาลไม่น้อยนะที่พร้อมที่จะไม่เอากับกฎหมายนี้ผมยืนยันฮะมาถึงผมเมื่อไหร่ผมไม่เอาแน่นอนฮะ แบ่งย้าบ้าเพื่อง่ายแก่การเสพถือว่าเป็นการผลิตที่มีโทษหนักมากนะฮะปลูกกัญชาเพียง4ต้นถูกจำคุกถึง11ปีอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ ขายเก่งครั้งเดียวหมดกรัมเดียวขายไม่เก่งเหลือ2กรัมนะฮะตัวอย่างฮะ 20,000 เม็ดขายหมดครั้งเดียวถือว่าเป็นกรัมเดียวผิดกรัมเดียวก็คือเอา โทษมาลงครั้งเดียวแต่ว่าถ้าขายอย่างที่บอก1เม็ดเหลือไว้อีก1เม็ด2เม็ดเหลืออีก1เม็ดเนี่ยนะฮะแต่ว่าทำห่างกันเป็น5วัน10วันหรือ1วัน2วันเนี่ยเป็น2กรัมก็คือเอาโทษ2อันมาบวกกันเนี่ยอันนี้ นักศึกษาถ้าเรียนกฎหมายก็คงรู้นะครับอันนี้มันเป็นกฎหมายที่ วิปริตจริงๆนะครับ การตีความกรณีแบ่งใส่หลอดกาแฟเป็นการผลิตนี่ก็มีตัวอย่างนะฮะแบ่งใส่หลอดกาแฟนิดเดียวก็ถือเป็นการผลิตโทษก็คือจำคุกตลอดชีวิตหรือประหารชีวิตนะฮะ เกิดทฤษฎีอะไรนะฮะมึงตายกูตายมึงตายแต่ก่อนแล้วกันนะฮะก็คือหมายความว่าทุกคนไม่อยากเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดทั้งนั้นนะคนที่ปฏิบัติงานก็บอกว่าถ้าปฏิบัติงานก็คือจะให้ประกันในคดีเป็นหมื่นเม็ดทั้งที่สำนวนมันอ่อนเหลือเกินเนี่ยก็ไม่กล้าให้ประกันต้องสั่งฟ้องไปก่อนตำรวจก็ไม่ให้ประกันอัยการก็ไม่ให้ประกันศาลก็ให้ประกันยากรอการลงโทษยากราชทัณฑ์ก็ลดโทษยากทุกอย่างก็คือว่าทุกคนไม่อยากเกี่ยวอะไม่อยากลงรายละเอียดไม่อยากเพราะมันอธิบายไม่ได้ว่าทำไมคดี200เม็ดถึงให้ประกันแต่คดี500เม็ดถึงให้ประกันชาวบ้านก็ไม่เข้าใจหรอกฮะแต่ถ้าลงรายละเอียดให้รายละเอียดในเหตุผลทุกอย่างว่าไอ้200เม็ดมันแน่นหนาเหลือเกินพยาน500เม็ดมันไม่แน่นหนาแต่ว่าผู้บังคับบัญชาบางทีรับไม่ได้นะฮะอาจจะโดนซะก่อนนะฮะ ไม่ต้องทำคดีต่อไปนะฮะ เกิดหลักการนับเม็ดเพื่อปล่อยชั่วคราวหรือเพื่อลงโทษนะถ้าเกินจำนวนเม็ดที่กำหนดแทบทุกกรณีปล่อยชั่วคราวไม่ได้ นะซึ่งมันก็จะมีจับมาเป็นพวงนะฮะพ่อแม่ลูกเต็มไปหมด5คนนะฮะ จับมาทั้งรถ เพื่อนฝูงโดนมาหมดนะฮะพอไม่รู้ว่าใครแน่ก็อย่างน้อยไอ้แต่ละคนที่อยู่ในกลุ่มพวกนี้โดนไปแล้วหลายปีนะฮะกว่าศาล ที่ ศาลสูงสุดจะปล่อยไปนะฮะ ประเทศเต็มไปด้วยนักโทษคดีจำหน่ายย้าบ้า คือเราเป็นแชมเปี้ยนโลกเลยนะยืนยันว่าเป็นแชมเปี้ยนโลก นักโทษหญิงคือ 100,000 คน ต่อประชากรเรามีนักโทษหญิง60คนนะนักโทษชายก็ใกล้แชมป์โลกแชมป์โลกคือสหรัฐอเมริกา สถานที่กักขังแทนค่าปรับไม่มีและย่ำแย่นะฮะผมไปที่พังงานะฮะสถานที่กักขังนี่ คือติดป้ายไว้ในเรือนจำว่านี่คือสถานที่กักขังนะฮะแต่ว่าสถานที่กักขังจริงไม่มีนะฮะเพราะว่าอะไรรัฐบอกว่ากักขังเนี่ยเบากว่าจำคุกควรจะมีสถานที่ต่างหากไม่ใช่คุกแต่ก็โยนภาระให้ไปราชทัณฑ์ซึ่งมีเจ้าหน้าที่น้อยมีสถานที่น้อยมีงบประมาณน้อยเขาจะแก้ปัญหาไงเขาก็ต้องให้สถานที่กักขังอยู่ในเรือนจำหรือแปะข้างหน้าเรือนจำถ้ามีที่แปะไว้สักงานหนึ่งคนที่ถูก คดียาเสพติดเขาบอกว่า ให้ศาลบังคับเลยนอกจากจำคุกแล้ว ต้องลงโทษว่าและให้ปรับเท่าไหร่ปรับก็สูงมากนะฮะปรับ 500,000 ปรับล้านหนึ่งนะฮะเพราะฉะนั้นถูกจำคุกมาแล้ว10 กว่าปียังต้องไปอยู่สถานที่กักขังอีก 1-2 ปีสถานที่กักขังอยู่ไหนก็ขยับไปอีกนิดหนึ่งนะฮะแต่ว่าสถานที่กักขังจะไม่มีฝึกงานจะไม่มีการควบคุมดูแลที่ดีพอนะฮะเจ้าหน้าที่ก็น้อยอะไรก็น้อยนะสถานที่รอตรวจพิสูจน์ผู้พึ่งพายาไม่มีและสภาพย่ำแย่สมมุติว่าสมัยก่อนท่านติดในเรื่อง เสพยาเสพติดนะฮะแล้วก็ตำรวจไปตรวจฉี่ท่านเนี่ยส่งวันนี้ฟ้องศาลวันนั้นหลุดได้เลยเดี๋ยวนี้ไม่ได้นะฮะส่งไปเนี่ยรอตรวจพิสูจน์รอตรวจพิสูจน์มีเจ้าหน้าที่3ฝ่ายอัยการแพทย์แล้วก็ คุมประพฤติใช่ไหมฮะมาดูระหว่างนี้ให้ประกันยากมากโดนไปแล้ว 4-5 วันเสร็จแล้วก็พอ ส่งระหว่างนี้รอดูพิสูจน์ว่า ติดลึกหรือเปล่าเป็นผู้พึ่งพายาเสพติดหรือเปล่าแต่ตรงนี้เป็นกระบวนการที่ทำให้สิทธิเสรีภาพของผู้เสพที่ไม่ได้ติดนะ กระทบกระเทือนอย่างหนักมากนะฮะและสถานที่ก็ไม่มีนะตรงนี้คือสถานที่ไปแปะไว้หน้าเรือนจำเหมือนกันจากนั้นพอเขาวินิจฉัยว่าติดขนาดไหนก็ส่งไปค่ายต่างๆเนี่ยซึ่งกระบวนการ เหล่านี้มันแย่มากๆนะครับ คดีที่ผู้หญิงกระทำผิดเนี่ยก็พูดกันมาเยอะแล้วนะฮะก็เนี่ย 68.2 คนต่อประชากร 100,000 คนใช้เรือน จำเป็นสถานที่กักขังและสถานที่รอตรวจพิสูจน์นะฮะมีงานวิจัยคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานะฮะผมไปร่วมกับอาจารย์พิทยาเนี่ยเขา ออก paper ไว้วิจารณ์อย่างนี้นะกฎหมายฟื้นฟูเป็นกฎหมายที่มุ่งเน้นนำตัวผู้เสพและผู้ติดยาเสพติดไปบำบัดรักษาและฟื้นฟูสมรรถภาพในระบบบังคับบำบัด โดยถือว่าผู้เสพเป็นผู้ป่วยไม่ใช่อาชญากรซึ่งเป็นแนวคิดที่ยอมรับกันทั่วไปอย่างกว้างขวางแต่กระบวนการบำบัดฟื้นฟูตามกฎหมายฉบับนี้เรียกว่าเป็นวิธีแม้จะมีผลบังคับบำบัดบังคับใช้มาเป็นเวลา10 ปีแต่การดำเนินงานยังคงมีปัญหาข้อขัดข้องสำคัญหลายประการอาทิการคัดกรองผู้เข้ารับการบำบัดรักษาฟื้นฟูยังไม่ได้มาตรฐานมีการแอบแฝงใช้เป็นช่องทางมิให้ผู้ค้ายาเสพติดถูกลงโทษการตรวจพิสูจน์ใช้เวลานานการบำบัดรักษาและฟื้นฟูไม่มุ่งเน้นด้านร่างกายจิตใจหรือไม่เน้นคุณภาพแต่เน้นปริมาณสถานที่และบุคลากรไม่มีความพร้อมและไม่เพียงพอไม่มีความชัดเจนในเรื่องการติดตามดูแลช่วยเหลือมีการทุจริตนำผู้เสพและผู้ติดยาเสพติดออกไปดำเนินคดีเนื่องจากใช้เวลารวดเร็วกว่าปัญหาเหล่านี้ยังไม่ได้รับการแก้ไขอย่างจริงจังทั้งในประเด็นกฎหมายและปฏิบัติคือทุจริตนี่หมายความว่า ถ้ามีพ่วงข้อหาอื่นเนี่ยคุณถูกดำเนินคดีโดยเร็วคุณไม่ต้องค้างคาอยู่ในบำบัดฟื้นฟูผลก็คือคุณออกจากคุกไปได้เร็วนะฮะซึ่งก็มีเงินมีทองแจก กับเจ้าหน้าที่ที่พยายามทำให้เป็นเรื่องเหล่านั้นเนี่ย ยุติและสร้างความหวังใหม่ได้แล้วนะครับผมก็ขอเสนอด้วยนะฮะจากที่ไปสัมผัสกับตำรับตำรางานวิจัยของโครงการกำลังใจและผมขอนำเสนองี้นะฮะ คือมันมีตำราเรื่องหนึ่งของมหาลัยโคลัมเบียเป็น professor ที่ชำนาญมากในเรื่องเภสัชนะเขาพูดบอกว่ายาบ้าเนี่ยอันตรายน้อยกว่าเหล้า คือเป็นหนังสือเรื่อง เมทแอมเฟตามีนความจริงนวนิยายและบทเรียนโรคประสาทหวาดผวาจากโคเคนรูปผลึกเขาพูดถึงปัญหาโคเคนที่โคเคนแบบผงโคเคนแบบรูปผลึกที่อเมริกาเนี่ยเคย ทำให้คนผิวดำต้องได้รับโทษมากกว่าคนผิวขาวนะแล้วก็มาเปรียบเทียบว่าเมทแอมเฟตามีนเนี่ย ไอ้ที่วาทกรรมต่างๆที่มันร้ายแรงอะไรต่างๆเนี่ยมันมั่วแค่ไหนแล้วของเขามีตัวอย่างการทดลองมีอะไรต่างๆแล้วเขาชี้ให้เห็นว่าเมทแอมเฟตามีนเนี่ยมันไม่ได้ร้ายแรงอย่างที่ว่าเลยนะ เมทแอมเฟตามีนได้รับการยอมรับสำหรับการรักษาโรคสมาธิสั้นนะเด็กสมาธิสั้นกินเมทนะฮะ ภาวะง่วงเกิน โรคอ้วนถูกใช้เพื่อหย่อนใจหรือสันทนาการนะฮะ ตั้งแต่เปลี่ยนยาบ้าเป็นยาขยันตั้งแต่เปลี่ยนยาขยันเป็นยาบ้าทุกอย่างก็กลับเลวร้ายลงนะ อาชญากรรมที่เกิดจากเหล้ามากกว่ายาบ้าแต่ท่านสังเกตไหมฮะ ตัวอย่างง่ายๆเนี่ยไอ้กรณีข่มขืนเด็กบนรถไฟเนี่ยนะ มันกินเบียร์ อยู่ที่ ตู้เสบียงแต่มันมีพื้นฐานการติดยาอยู่นะ พอตำรวจบอกว่าไอ้เนี่ยเป็นเพราะยาเสพติดซึ่งในแง่เขาอาจจะถูกนะแต่ในแง่การวิจัยว่าจริงๆแล้วมันเป็นเพราะเหล้าหรือยาเสพติด นะสิ่งที่แน่นอนที่สุดมันกินกระตุ้นตอนนั้นแล้วไปเห็นเด็กแล้วมันก็ไปกระทำความผิดแต่พื้นฐานที่มันติดยาตอนนั้นน่ะในแง่ของการวิจัยว่ามันจะเสริมกันยังไงอะไรพวกนี้มันเป็นการพูดฝ่ายเดียวทั้งนั้นน่ะพอพูดฝ่ายเดียวย้ำๆซ้ำๆให้แก่สังคมบอกทุกอย่างที่เกิดจากเหล้ามันกลายเป็นเพราะพื้นฐานมันเป็นคนติดยามาหมดนะแล้วก็ไม่มีการตรวจสอบเลยไม่ใช่ว่าผมถูกนะแต่ควรจะตรวจสอบเรื่องเหล่านี้หรือไม่นะครับ ความเห็นอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์และการแพทย์ซึ่งเป็นอดีตอธิบดีกรมสุขภาพจิตและจิตแพทย์ที่มีต่อยาบ้าคุณหมออภิชัยมงคลซึ่งมาร่วมงานกำลังใจอยู่เนี่ยท่านเชี่ยวชาญทั้งด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์และก็เป็นหมอรักษาคนบ้ามานานนะฮะท่านก็บอกว่าที่จะบ้าเนี่ยในกรณีเสพยาบ้าก็คือต้องเสพหนักหนักจริงๆนะฮะและต่อเนื่องจึงจะเป็นอันตราย พวกที่จี้จับตัวประกันและทำร้ายคนอื่นมักมีอาการทางจิตเวชเป็นพื้นฐานอยู่แล้ว แล้วก็ปัจจุบันก็มีกฎหมายเรื่องจิตเกี่ยวกับจิตเวชที่รับมือพวกอาการทางจิตเวชได้ดีขึ้นแล้วนะครับ ตัวอย่างประจักษ์นะผมไปถามพยาบาลที่ดูแลนักโทษในคุกนะ พยาบาลที่ดูแลนักโทษอยู่ในเรือนจำให้ข้อมูลว่านักโทษที่เสพยาบ้ามาก่อน เมื่อมาอยู่ในเรือนจำส่วนใหญ่เลิกยาบ้าได้ทันทีนะฮะ คนที่ติดลึกๆนะก็เลิกได้แต่ใช้เวลาหน่อยนะฮะไม่กี่วันนะฮะโดยต้องมีขาใหญ่คอยกำกับหน่อยนะฮะแต่ก็ไม่ได้ไปทำทารุณโหดร้ายอะไรนะฮะแต่ถ้าติดเหล้าเนี่ยเลิกยากกว่ามากนะฮะขังรวมกับนักโทษทั่วไปไม่ได้เพราะกระวนกระวายก่อกวนจนอาจถูกซ้อมนะฮะเฮโรอีนก็เหมือนกันก็ต้องมีสารทดแทนเช่นเมทาโดนอะไรพวกนี้ที่จะช่วยนะก็จะยากร้ายแรงกว่ายาบ้านะ คณะกรรมการสากลว่าด้วยนโยบายยาเสพติดเสนอนโยบายใหม่นะผมคงไม่อ่านเพราะได้ไม่เสียเวลากับท่านนะแต่ว่าเขาเสนอใหม่นะ ก็คือ ไอ้บังคับบำบัดเนี่ยไม่ควรแล้ว ก็ควร คือผมมีเวลาหน่อยไหมฮะ
2 นาที
2 นาทีนะฮะก็อ่านให้ฟังนิดนะฮะยุติทำให้ผู้อันนี้เป็นระดับสหประชาชาตินะคนดังๆมารวมกันแล้วคิด ทุกอย่างนะเขาบอกว่ายุติการทำให้ผู้เสพยาเสพติดและมียาเสพติดไว้ในครอบครองเป็นอาชญากรและยุติบังคับใช้การบำบัดภาคบังคับสำหรับผู้ที่มีความผิดเพียงการเสพและมียาเสพติดไว้ในครอบครองนโยบายการทำให้บุคคลเหล่านี้เป็นอาชญากรมีผลน้อยมากต่อการลดปริมาณการเสพยาและยังส่งเสริมให้เกิดพฤติกรรมที่มีความเสี่ยงสูง เช่นการใช้เข็มฉีดยากับยับยั้งผู้ซึ่งจำเป็นต้องได้รับการบำบัดไม่ให้เข้ารับการบำบัดเบี่ยงเบนงบประมาณในการบังคับใช้กฎหมายที่ควรมุ่งไปที่การทำผิดอย่างแท้จริงทำให้งบประมาณเพื่อการลงทุนในทางบวกสำหรับชีวิตของประชาชนลดลงและเป็นผลให้คนนับล้านต้องเผชิญกับผลในทางลบไปอีกนานจากการตัดสินลงโทษทางอาญาระบบการใช้ระบบงานยุติธรรมทางอาญาซึ่งบังคับผู้ที่ถูกจับในการมียาเสพติดในครอบครองให้เข้ารับการบำบัดยิ่งทำให้เกิดผลเลวร้ายมากกว่าผลดีนะครับอันนี้คือมันก็สอดคล้องกับที่ท่านรัฐมนตรีท่านเห็นปัญหาแล้วก็ท่านพูดมาอย่างนะฮะ เขาเสนอใหม่ว่าส่งเสริมทดสอบทำให้ยาเสพติดผิดกฎหมายเป็นสิ่งถูกต้องตามกฎหมายเริ่มต้นจากกัญชาโคคาและสารเสพติดออกฤทธิ์จิตประสาท มีสิ่งสามารถเรียนรู้ได้มากมายจากความสำเร็จหรือล้มเหลวในกรณีของแอลกอฮอล์ยาสูบยารักษาโรคอื่น การทดลองใหม่ๆในการอนุญาตให้เข้าถึงอย่างถูกต้องตามกฎหมายเป็นสิ่งจำเป็นรวมถึงการขยายการใช้เฮโรอีนในการบำบัดสำหรับผู้พึ่งพายาเสพติดเป็นเวลานานซึ่งได้มีการพิสูจน์แล้วว่ามีประสิทธิผลในทวีปยุโรปและในประเทศแคนาดา ในท้ายที่สุดวิธีการที่มีประสิทธิผลมากที่สุดที่จะลดอันตรายอย่างกว้างขวางจากระบบห้ามยาเสพติดระหว่างประเทศคือการทำให้ยาเสพติดอยู่ภายใต้การควบคุมผ่านทางกฎเกณฑ์ด้านสาธารณสุขและด้านความปลอดภัยนะฮะ แนวความคิดใหม่ในการต่อสู้ยาเสพติดก็คือรัฐจัดยาเสพติดยาทดแทนให้เพื่อลด อันตรายจากการใช้สารเสพติดควบคุมดูแลให้เป็นระบบเขาเรียกว่า harm reduction นะฮะ ก็คือรัฐจัดให้เลยรัฐต้นทุนของรัฐจะน้อยมากแต่รัฐลงทะเบียนควบคุมดูแลอะไรต่างๆซึ่งมันจะตัดวงจรในการสร้างราคาจาก 0.25 สตางค์เนี่ย ไปจนถึง 200-300 บาทได้พอ มันไม่สามารถที่จะมีคนเข้าไปร่วมในวงจรที่จะทำกำไรแต่ละขั้นแต่ละขั้นเนื่องจากผู้เสพซึ่งอาจจะเป็นผู้ใช้แรงงานนะฮะกลุ่มที่ต้องพึ่งพาคนขับรถอะไรต่างๆพอเขาเข้าถึงยาเสพติดพวกนี้ได้โดยรัฐเห็นว่าเขาเป็นผู้ป่วยจริงๆไม่ใช่ผู้ป่วยแต่คำพูดแล้วก็ผู้ป่วยคิดอย่างนี้มาตั้งแต่ปี 45 แต่ก็ไม่ทำสักทีพอเขาเป็นผู้ป่วยจริงๆส่วน ก็สามารถให้ยาเสพติดจะให้ที่สถานพยาบาลหรืออย่างอื่นก็ได้แต่มันไม่ใช่เป็นการเพราะว่ายาบ้ามันไม่อันตรายเท่าไหร่นะฮะกับเทียบกับเฮโรอีนเพราะนั้นเขาอาจจะเลิกได้เร็วนะฮะถ้าไม่มีการซื้อขายในละแวกบ้านเขาถ้าเขาไม่จำเป็นต้องไปขายแบ่งให้เพื่อนเนี่ยเขากระบวนการพอไม่มียาเสพติดพวกนี้แล้วรัฐต้นทุนจะต่ำมากกว่าที่ทุ่มเทงบประมาณไปในการปราบปรามสิ่งเหล่านี้มันอาจจะไม่ใช่ที่ผมพูดเนี่ยมันต้องลงรายละเอียดมีปัญหามีอะไรสารพัดสารพันแต่ถ้าเราไม่เริ่มนะฮะมันไม่มีทางเลยนะครับเพราะกำลังการผลิตเขาล้นเหลือจริงๆ ควรแก้กฏหมายยาเสพติดให้การผลิตจำหน่ายย้าบ้าโดยหน่วยงานสาธารณสุขไม่เป็นสิ่งผิดกฎหมายเมื่อก่อนนะฮะตอนพระราชบัญญัติวัตถุออกฤทธิ์ตอนย้าบ้าอยู่ในพระราชบัญญัติวัตถุออกฤทธิ์ก่อนปี 39 เนี่ยเขาบอกว่าการผลิตการจำหน่ายเนี่ย ในกรณีของหน่วยงานแพทย์สาธารณสุขไม่เป็นความผิดแต่พอย้ายมาอยู่พระราชบัญญัติยาเสพติดเนี่ย หมอไปทำเนี่ยไปจำหน่ายไปแบ่งบรรจุอะไรต่างๆเพื่อช่วยเหลือคนไข้เป็นผิดกฎหมายนะครับ นะฮะก็นั้นก็สิ่งที่ดีที่สุดที่ผมนำเสนอทำยังไงที่ตัดวงจรการสร้างราคายาเสพติดให้ได้ซึ่งผมก็ฝากความหวังไว้กับท่านอาจารย์สังสิทธิ์และก็ทีมงานในประเด็นนี้นะครับ ว่าเราจะต้องศึกษาตรงนี้อย่างจริงจังนะครับ
จากเวทีเสวนาวิชาการในวันนี้นะคะ คุณผู้ชมก็จะเห็นแล้วว่าประเด็นสำคัญก็คือการสร้างองค์ความรู้ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของยาเสพติดให้กับประชาชนทุกคนได้รับทราบค่ะ และเมื่อประชาชนทุกคนได้เห็นปัญหาที่แท้จริงแล้ว ก็จะส่งผลสะท้อนกลับมายังผู้มีอำนาจในสังคม ให้ลงมือหานโยบายหรือหาแนวทางจัดการ การแก้ปัญหาและป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาที่เหมาะสมได้นะคะ ขณะเดียวกันค่ะ กลับมาที่ตัวผู้ต้องขัง หรือว่าผู้ที่เคยติดยาเสพติดมาก่อนนั้นนะคะ หากได้รับการบำบัดแล้ว ก็ควรจะได้รับโอกาสจากสังคมให้กลับมา